ดูวิธีการเรียกรถ ดูวิธีการเรียกรถนะ ให้ดูวิธีการเรียกรถนะครับ อันนี้มันเป็นที่เว้ายูเทิร์นแต่เขาปิดยูเทิร์นนะผมจอด เพื่อให้ดูวิธีการเรียกรถของจราจรสภ.คลองหลวง เมื่อกี้ตอนผมหันกล้องนี่วิ่งเข้ามาเรียกเลน3เลยอะ เนี่ยรถวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยวิ่งเข้ามาเรียกเลน3อ่ะสุดยอดไหม เห็นไหม คอยดูนะเห็นกล้องจะกล้าวิ่งออกมาเรียกไหมคอยดูนะ ไอ้จับกุมผู้กระทำผิดเนี่ยผมไม่ว่านะครับผมไม่ได้ว่าอะไรเลยผมสนับสนุนด้วยซ้ำไป แต่การที่คุณจะมาเรียกเนี่ยไอ้รถวิ่ง เห็นไหมรถใช้ความเร็วกันวูบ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 เนี่ยอยู่ดีๆแล้วคุณไปยืนดัก ไอ้เลน3เนี่ย แล้วถ้าเกิดคันหลังมันมองไม่เห็นถ้ามันชนขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบผมถามคำเดียวแค่นี้แหละ เนี่ยความเร็วไม่ใช่น้อยๆนะเห็นวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย70-80นะเนี่ย แล้วถามว่าถ้าไปเรียกคันหน้าเอาคันหลังไม่เห็นไปเรียกรถพ่วงไอ้รถกระบะอยู่ข้างหลังรถพ่วงเห็นไหม ถ้ามันไม่เห็นถ้ามันตูมขึ้นมาทำไงอ่ะเพราะมันไม่มีป้ายอะไรบอกเลยเนี่ยยืนกันอยู่3คนเนี่ย ยืนกันแบบนี้เลย ยืนโบกกันแบบนี้เลย เห็นไหม นู่นมันมีรถวิ่งซ้ายไอ้วิ่งขวาสุดมาเห็นไหม ไม่รู้ว่ารถ6ล้อรถอะไรเดี๋ยวคอยดูคอยดูคอยดู ขยับกล้องไปไหนอ่ะ โอ้นี่ก็ชัดแล้ว ให้ดูวิธีการเรียกรถดูวิธีการเรียกรถดูมุมกว้างๆไว้ดูมุมกว้างๆ รถไม่ใช่น้อยๆนะครับ เห็นรถไหม รถวิ่งไม่ขาดสายเลย แต่ก็มายืนดักยืนโบกเมื่อกี้วิ่งดักเลน3เลยอะ สติกเกอร์พี่ครับพี่ครับขอร้องเถอะครับสติกเกอร์ครับ บิดออกขวา โอ้ยมุมนี้ชัดแล้วพี่มุมนี้ชัดแล้ว ถ้าบิดไปมันจะชนเสาเนี่ย บิดไปมันจะชนเสาเนี่ยมุมนี้มันจะเห็นชัดเจนมากเนี่ยเห็นไหม มันจะเห็นตั้งแต่รถที่วิ่งมาเลย บางครั้งรถเขาวิ่งจ่อตูดกันมาเนี่ยเห็นไหมฮะจ่อตูดกันมาทั้งรถ ไอ้รถบัสรถทัวร์อะไรเงี้ยเนี่ย ไอ้รถบัสนี่ผิดไหม ผมไม่รู้กฎหมายนะ รถบัสนี่ผิดไหม สวัสดีพี่ธีรชาติครับสวัสดีครับ ให้ดูบรรยากาศการยืนเรียกรถ6ล้อรถพ่วง รถ10ล้อนะครับ ซึ่งมันเป็นชั่วโมงเร่งด่วนเห็นไหมครับรถเยอะมาก ไม่ใช่ว่ารถน้อยๆนะรถเยอะมาก เมื่อกี้ก่อนผมลงนี่วิ่งดักกันเลน3เลย ซูมเหรอได้ โอเคนะ ว่านี่ตามใจ FC มาก <laughs> เอาจะเอาอะไรอีกอาสั่งมาจะเอาอะไรอีก <laughs> ให้ลงไปไม่ลงนะผมไม่เอาชีวิตไปเสี่ยงหรอกผมไม่ลงนะ เดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเรียกอีกสักพักหนึ่งอีกสักพักหนึ่ง ก็คอยดูรถที่วิ่งมาครับถ้ามันมีรถรถ10ล้อรถพ่วงรถ6ล้ออะไรเงี้ยนะครับเขาก็จะเดินออกมาดัก ซึ่งวิธีการยืนดักแบบนี้นะมันเป็นอันตราย ผมบอกเลยว่ามันเป็นอันตรายครับ ไม่ใช่อะไรหรอกพอมันเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ยผมกลัวว่าเจ้าหน้าที่จะรับผิดชอบไม่ไหว ก็คือถ้ามันเกิดอุบัติเหตุตุ้มขึ้นมาข้างหลังเนี่ยเชื่อไหมว่ามอเตอร์ไซค์3คันที่จอดอยู่บนฟุตบาทนี่หายเชื่อไหม หายวัด อ๋อรถบัสนำเที่ยวไม่ติดใช่ไหมครับอ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ จริงๆแล้วนะจริงๆแล้วถ้าไม่มีตำรวจมายืนเรียกนะครับรถมันก็ไม่ติดนะ ถึงจะเป็นรถพ่วงรถ10 ล้อวิ่งก็ตามนะก็ไม่ติดมันก็ต่อตูดกันไปได้ปกตินะผมว่านะ แต่ในเมื่อมันมีป้ายห้ามผมก็ไม่รู้ว่าห้ามเพื่ออะไรอะครับเห็นเขาบอกว่าห้ามเพื่อ บรรเทาการจราจรชั่วโมงเร่งด่วนอันนี้ก็ เป็นความเข้าใจได้นะ แต่ ไอการที่มายืนแบบนี้เนี่ยยืนแบบนี้แล้วก็ มาเรียกรถเนี่ยนะครับ ผมว่ามันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุมากกว่า แล้วก็ทำให้รถติดมากกว่าที่จะกว่าจะเป็นการระบายรถ ติดมากกว่าจะเป็นการระบายรถ รถทัวร์แบบนี้ไม่นี่ใช่ไหม มันเป็นรถทัวร์รับส่งพนักงานอะ รถทัวร์รับส่งพนักงานมันไม่ใช่รถนำเที่ยวนะ เมื่อกี้ติดป้ายหน้าติดป้ายโรงงานเทเลอร์เลย มีการจะมาถ่ายรถผมอีก มาถ่ายรถผม
ฮัลโหล
ครับผมพี่ดาบ
เออจังอี
อย่างอีกพี่ดาบเบิ่งเนี่ยแม่เอิญรถโมเมนต์ไปแดกไปเอิญเล่นสามรถเขาแลนมาบักเลี้ยวนึงสิต่ำด่ากันตายอยู่นะ
มันบ่จอดเด้มันหนีเฮามันก็ต้องเฮ็ดจังซั่นล่ะแจก้เอ้ย
โอ ย บอพี่ดาบกับตรงอันนี้เนี่ยแม่ถ้ามันส้นตุ่มถ้ามันส้นตุ่มขึ้นมานี่ผมว่ามันสิเดือดร้อนนะพี่ดาบ
มันเดี๋ยวฟัง อ่า เดี๋ยวฟังผมอธิบายแป๊บนึงเด้อ
ครับ
มันจังซี่คันเฮาบ่ไปจับชาวบ้านก็ร้องว่าคือบ่มีตำรวจมาจับรถสิแม่ ถ้าเฮาไปจับถ้ามันก็บ่อยากให้จับรถมันก็แล่นเลนขวามันสุดบ่ล่ะ
ครับ
เฮาก็ต้องไปเบรกจับมัน แล้วมันจะ
พี่ดาบนาสิมีป้ายมีหยังเตือนเนี่ยจักหน่อยนะว่าข้างหน้ายืนบอ
มีอยู่มีอยู่
ก่อนสิมาหอดนี่นะนี่เนี่ยก่อนสิมาหอดจังซี่นี่เนี่ยเห็นบ่นี่
โอ้ยมันมีอยู่เด้
เนี่ยก่อนสิมาหอดแบบมองยืนตรวจหยังจังซี่นะบ่แม่นว่าโอ้รถมาหอดแล่นตามดากัน
อ๋อ
โบกข้างหน้าจอดข้างหลังเบรกหัวทิ่มหัวต่ำนะ
อื
น่ะมายืนเบิ่งที่ละเนี่ยผมส่องให้เบิ่งอยู่เนี่ย
ม <laughs> บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวสิบอกทีมงานให้
รถมันหลายพี่ดาบมันรถหน่อยๆเด้
โอ้
รถมันแล่นต่อตูดกันเนี่ย
มาซุมื้อบ่เนี่ย ฮะมาซุมื้อบ่ค่อยเห็นกันหรอก
โอ้ผมมาซุมือผมเห็นซุมือผมบ่อยากลงซื่อๆนี่ว่าอันไหนมันปรับปรุงได้ก็น่าสิปรับปรุงจักหน่อยนึง
ว่า เอา ลงมาบอกกันก็ได้มาบอกกันมื้อมาหาผมมื้อ
โอ้นี่รอ
มาบ่เนี่ย
ปุ่นสี่หาขั้นโอ้พี่ดาบเบิ่งไล่สดผมบ่เนี่ยปุ่นสี่หาขั้นปุ่นบ่ปุ่นรถติดปุ่นเหย้าหอสะพานปุ่น
ผม บ่ได้เบิ่งบ่ดีไอ้ พาลูกมามอบตัว เอานะพอคำปากคำข้อเขาล่ะ
อันบอน
เดี๋ยวสิบอกทีมงานให้
อันใดมันอยู่เล่นสามพี่ดาบก็โบกเขาแต่เขาบ่จอดก็ให้ทั้งหนาสกัดเอาบ่ต้องไปยืนดักเล่นสามก็ได้มันอันตราย
คันไปทางหน้ามันอันนี้ด้วยแจกเอ้ย คันไปทางหน้ามันรถติดมันบ่มีหม่องจอดบัดนี้พอเขาบ่จับชาวบ้านก็ร้องเฮาสิแหม
อันมอง เนี่ยเบิ่งเรื่องตอนเนี้ยเนี่ย6 ขั้น7 ขั้น8 ขั้นตอนเนี้ยโอ้โห
เอาสิบอกที่ว่าไหนแล้วจอดทางไหนเลยจอดที่ขวาสุดวะเนี่ย
จอดอยู่มองยูเทิร์นปิดยูเทิร์นเนี่ยบ่ได้กีดขวางการจราจรดอก
ฮะ ขวาสุดวะโอ้ยอันตรายอันตรายระวังเนี้ย
ครับ อ๋อเขาปิดการจราจรอยู่มันไม่มีไผแลนหรอกเล่นนี่
มันมีอายุแต่มันรถที่บ้านมาตามเฮามันสิช่วยเอา
นั่นมีตำรวจคนหนึ่งยางถ่ายรูปรถผมอยู่น่ะสิเอาไปเฮ็ดหยังสิเอาไปแต่งวะ
บ่ไปยังดอกบ่ไปยังดอกบ่ไปยังดอก เดี๋ยวผมบอกได้ทีมงานเดี๋ยวผมบอกได้เขาไม่มีปัญหา
เอาดิทะเบิงเดี๋ยว
เอาละ
ผมทะเบิงคันนี้ก่อนเนี่ยโอ้ยคันนี้แลนขวาสุดดิทะเบิงสิมีคนแลนมาบอกป่ะ
เดี๋ยวผมจะบอกทีมงานให้
เอานี่เขาแลนขวาสุดดิทะเบิงเดี๋ยวจะมีคนออกมาโบกขวาสุดป่ะ
มันจังสี่เลยแกถ้าเข้ามาจับเอ้าคันนั้นไม่จับคันนี้ไม่จับโบกไปพุ่นได้ป่ะเนี่ย
นะครับ <coughs> รหัส
เอาเดี๋ยวสิบอกปัญหาสวัสดิ์ไทย
ครับ
โอเคขอบคุณหลายๆ
666624บอกกับเพิ่นลบรูปลบผมหน่อยเด้ออย่าไปเอาไปโพสเด้อ
แล้วบ่โพสหรอก คนใหญ่ไหวบ้าน
6624น่ะ
คนบ้านเฮาคนบ้านเฮาบ่ไปยังดอกบ่ไปยังดอก
ครับ โอเคโอเค
เดี๋ยวบอกให้โอเคเอาละขอการของพ่อ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
โอเคครับครับครับ